แว็คคั่มช่างบุ๋มสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สวัสดีครับ พบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพาทุกท่านมาดูการตรวจประสิทธิภาพของตัวแว็คคั่มหรือตัวทำสุญญากาศ ว่าสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ ตัวแว็คคั่มที่ช่างบุ๋มจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Value รุ่น ve115n 1 stage 50 ลิตร ขนาดที่สามารถทำสุญญากาศได้นะครับ 150 ไมครอน น้ำหนักตัวนี้นะครับ ไม่หนักมากนะ แค่ 6.6 โลนี่ครับ เป็นที่ช่างบุ๋มใช้อยู่นะครับช่างบุ๋มมี 2 ตัว ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ จะใช้อยู่ขนาด 9,000 ถึง 18,000 BTU นะครับ ช่างบุ๋มจะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ช่างบุ๋มก็จะใช้ตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ 2 CFM นะครับ ตัวใหญ่ของช่างบุ๋มมีคือ 9 CFM นะครับ ตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่ามากนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการตรวจสอบครับ เราต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าไมครอนเกจนะครับ ตัวนี้ช่างบุ๋มก็ใช้ของยี่ห้อ Value เหมือนกัน รุ่น VMV1 ช่างบุ๋มซื้อมาตัวนี้ 3,000 กว่าบาท ก็จะมาใช้ในการแว็คคั่มเนี่ยนะครับ ดูว่าสามารถได้กี่ไมครอน แต่วันนี้เราจะมาทำการเช็คประสิทธิภาพของตัวแว็คคั่มที่เรามี จะเอาตัวนี้มานะครับ ต่อกับตัวแว็คคั่มนะครับ แล้วก็ทำสุญญากาศของตัวไมครอนเกจนี่เลยนะครับ เราจะรู้ว่าแว็คคั่มเราเนี่ยจะสามารถทำได้ตามสเปคที่ 150 ไมครอนได้หรือเปล่า ถ้าได้แสดงว่าตัวประสิทธิภาพของตัวแว็คคั่มเรายังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยว่าจะได้ตามที่เราต้องการไหมต่ำกว่า 150 ไมครอน หรือ 150 ไมครอน ตัวแว็คคั่มตัวนี้นะครับ ช่างบุ๋มซื้อมาในราคาประมาณ 1,500 กว่าบาท ก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว น้ำหนักเบานะครับทำงานที่สูงๆนี่สบายสบายเลยนะครับตัวไมครอนเกจตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าซื้อมา 3,000 กว่าบาท ตัวนี้จะแพงหน่อย แล้วก็มีนะครับที่เขาแถมมาให้ก็จะมีตัวข้อต่อไว้สำหรับต่อกับพวกเกจนะครับ ต่อกับแว็คคั่มโดยตรงนะครับ ตัวนี้ครับจะต่อกับแว็คคั่มโดยตรง เช็คประสิทธิภาพเลยว่าจะสามารถทำได้ตามสเปคหรือเปล่า สเปคนะครับ ติดไว้ที่ nameplate คือ 150 ไมครอน เราก็แค่เสียบตัวไมครอนเกจเข้าไปตรงๆนี่นะครับแล้วก็ทำการเปิดตัวไมครอนเกจนะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวสวิตช์ของ แว็คคั่ม ก็ให้มันดูดสุญญากาศปกตินะครับอันนี้ก็คือดูดโดยตรงเลยครับก็คือดูดจาก ตัวไอ้ไมครอนเกจโดยตรงเลยนะครับว่า จะสามารถลดลงได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็แว็กไปได้ประมาณ1นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับช่างบุ๋มจะแว็กไปเรื่อยๆคิดว่าไม่น่าจะเกิน3นาทีเพราะว่าไม่มีท่อ พวก น้ำยาอะไรค้างเลยครับแค่แว็กผ่านตัวไมครอนเกจโดยตรงไปเลย ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ2นาทีกว่าๆครับก็เห็นไหมครับสามารถทำได้ตามสเปคนะครับแสดงว่าแว็คคั่มของช่างบุ๋มนี่ยังมีประสิทธิภาพที่ดีอยู่คือทำได้ต่ำกว่า150ไมครอนด้วยซ้ำคือทำงานได้มีประสิทธิภาพยืนยันเลยครับว่าตัวแว็คคั่มตัวนี้ ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ ก็ทุกท่านนะครับถ้าท่านใดนะครับอยากตรวจสอบประสิทธิภาพของทุกท่านนะครับต้องมีตัวไมครอนเกจนะครับเราถึงจะได้รู้ว่า ตัวแว็คคั่มเราเนี่ยยังสามารถทำงานได้ตาม nameplate หรือตามสเปค ที่ระบุมากับเครื่องได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่ได้รับชมและรับฟังก็คงจะมีประโยชน์นะครับนำกลับไปใช้และกลับไปปฏิบัติของตัวเองนะครับผมสุดท้ายนะครับฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ